G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Ozone Gaming Gear Seagate สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับที่ OverclockZoneTV วันนี้อยู่กับผมตั้มนะครับ product ข้างๆผมครับเป็น product จากทาง HP นะครับตัวนี้เป็น Car Camcorder นะครับมาในชื่อรุ่นว่า เอฟ แปดร้อย เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะฮะน่าสนใจยังไงอย่างแรกเลยครับก็คือเป็นหน้าจอ touch screen นะครับแล้วก็อย่างที่สองครับมี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับก็คือว่าเวลาเราขับรถไปที่ไหนเนี่ยเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับด้านล่างของหน้าจอเนี่ยเขาจะบอก latitude กับ longitude ไว้เลยนะครับตรงด้านล่างของมุมหน้าจอเลยนะครับน่าสนใจยังไงเรามาดูกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับก็ดีไซน์เรียบง่ายนะครับตามแบบของ HP เลยนะครับตัวนี้นะครับด้านซ้ายบนนะครับเขียนโลโก้จากทาง HP อยู่นะครับทางขวามือครับรุ่นครับ เอฟ แปดร้อย เอ็กซ์ นะครับด้านขวามืออีกก็จะเป็น Car Camcorder นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูปตัว Product เลยนะครับชัดเจนนะครับลงมาด้านล่างนิดหนึ่งตรงนี้เห็นนะครับเป็น Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับตัวนี้แน่นอนครับความละเอียดสูงสุดเขาได้ที่ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี แน่นอนลงมาด้านล่างครับนี่มี wireless ด้วยตัวนี้ใช้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับถัดไปครับก็มีบอกว่าตัวนี้เป็นมี จี พี เอส ด้วยนะครับ ไปอีกครับ Wide Angle Lens นะครับตัวนี้เลนส์มุม wide นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศา ถัดไปครับโหมด แอล ดี ดับเบิลยู เอส นะครับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้งานแน่นอนครับเวลาเราข้ามเลนนะครับหรือเราขับคร่อมเลนเมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะเตือนแน่นอนนะฮะ ทางขวาไปอีกครับ Safety Alert ขวาไปอีกครับบอกครับว่าเป็น Touch Screen นะครับ พอมาดูด้านข้างของตัวกล่องนะครับอย่างที่เห็นเลยตัวนี้มีสองสีเนี่ยแน่นอนแสดงว่า product ตัวนี้มีทั้งหมดสองสีนะครับตัวที่ผมได้มาในครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวสีเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวสีบรอนซ์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ถัดมาอีกข้างหนึ่งครับในหัวข้อฟีเจอร์นะครับตรงนี้ที่มีเห็นเห็นหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น built-in จี พี เอส แล้วก็ G-Sensor แล้วก็ Wi-Fi นะครับที่มีเพิ่มมาจากด้านหน้านะครับ มาดูสเปคทางด้านหลังกล่องกันต่อนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอมีขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะครับ ลงมาด้านล่างนิดหนึ่งจะเป็นหัวข้อของเลนส์นะครับเลนส์ตัวนี้นะครับใช้เลนส์ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ลงมาอีกครับเป็นวิดีโอ format วิดีโอ format ตัวนี้ครับเป็นไฟล์นามสกุล เอ็ม โอ วี นะครับ ต่อมาด้านล่างครับก็จะบอกสเปค micro SD นะครับตัวนี้รองรับสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับและต้องใช้คาร์ดหกขึ้นไปนะครับซึ่งทุกวันนี้แน่นอนครับก็คนต้องใช้สูงกว่าคาร์ดหกอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็จะเป็นสเปคน้ำหนักของตัวเครื่องครับอยู่ที่ แปดสิบสอง กรัมเท่านั้นเองนะครับพอร์ตเชื่อมต่อครับเป็น mini ยู เอส บี แกะออกมาครับ อย่างแรกที่เจอเลยก็จะเป็น ตัว product เลยนะครับ นี่ตัวกล้องเลยนะครับ ด้านล่างจะมีอะไรอีก แกะออกมา นี่เลยครับ ดี ซี Source นะครับสำหรับเสียบที่จุดบุหรี่บนรถของเรานะครับ ถัดไปครับจะเป็นตัวจุ๊บดูดกระจกนะฮะ เป็นขายึด ต่อมาอีกก็จะเป็น ซี ดี Driver ครับ แล้วก็จะเป็นใบ Product Support ถัดไปก็จะเป็น Quick Start Guide ครับ หมดแล้วครับ ตัว Product นะครับ มาดูกันชัดๆกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ผมขอเอียงให้ดูแล้วกัน นี่ตรงนี้เขียนว่า จี พี เอส built-in นะครับ ตรงนี้ก็จะไว้สำหรับรับ จี พี เอส เลยนะครับ จะอยู่ตรงหมวกนี้เลยนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลนส์แล้วนะครับ ก็คนที่ใช้งานก็แกะสติกเกอร์นี้ออกด้วยนะฮะ ทางขวาครับ ก็จะเป็นโลโก้จากทาง HP นะครับ ลงลงมาก็จะมีคำว่า Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี อยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่างขวามือครับ เป็นชื่อรุ่นครับ เอฟ แปดร้อย เอ็กซ์ รูตรงนี้ครับเล็กๆ ก็จะเป็นรูในส่วนของไมค์นะครับ ตรงนี้นิดนึงครับ ฝั่งซ้ายนี่นะครับจะมีโลโก้ Wi-Fi อยู่ด้วยนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะครับ ก็คือเป็นช่องที่เราเอาไว้ใช้สำหรับนี่นะครับ ที่จุดบุหรี่ของเรานะครับ ก็เสียบเข้าได้ตรงนี้เลยนะฮะ ข้างๆครับก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับ ด้านล่างครับ จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับ ลงมานิดนึงครับ จะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro เอส ดี ครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็ดีไซน์จะเรียบๆหมดเลยนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลย ทางด้านล่างก็จะเขียนว่า สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ Ratio สิบหกต่อเก้า Touch Screen แอล อี ดี นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาลองเปิดตัวเครื่องเล่นกันดูดีกว่านะครับ เปิดเครื่องครับ ก็จะมีคำเตือนนะครับ ก็อ่านกันดู พอเข้ามาแล้วนะครับ เราไปดูในหัวข้อ Setting กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในหัวข้อ Setting ครับ ในหัวข้อ System นะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยครับ ก็มีการตั้งเวลานะครับ Set Time Zone ถัดออกไปครับก็จะเป็น Time Sync นะครับ ก็คือเราต้องการใช้เวลาของดาวเทียมหรือเปล่านะครับ หัวข้อ Beep Beep นี่ก็คือเสียงครับว่าเราต้องการให้มีเสียง Beep Beep หรือเปล่านะครับ ก็เลือกกันได้นะครับ Back กลับครับ ต่อไปครับ หัวข้อ Language Setting นะครับ ก็มีภาษาให้เลือกมีอะไรบ้าง มีจีนครับ มีญี่ปุ่น มีเกาหลี อ่าหมดแล้ว มีแค่นี้นะครับ หัวข้อ แอล ซี ดี Setting นะครับ ตรงนี้ ก็คือจะเปิด แอล ซี ดี หรือเปล่านะครับ จะปิดก็ได้ครับ เข้าไปปิดได้นะครับ ต่อไปครับ นิดหนึ่งก็จะมี off after สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือว่าเราต้องการปิดหน้าปิดหน้าจอเนี่ยครับในระยะเวลา สามสิบ วินาที หรือว่าปิดหน้าจอในระยะเวลา สาม นาทีครับ ถัดไปครับเป็นหัวข้อ Wi-Fi นะครับ ในที่นี้ Wi-Fi เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันนะครับ ในหัวข้อ Satellite System นะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกก็คือเป็น จี พี เอส หรือว่าจะเป็น GLONASS ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะใช้กันเลยนะครับ มีให้ สอง ระบบด้วยกัน ถัดไปครับก็เป็นการ format card นะครับ แล้วก็ default setting นะครับ การคืนค่า default ของตัวเครื่องนะครับ firmware version ครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ แล้วก็ distance unit นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้เป็นกิโลเมตรหรือเป็นไมล์ครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อไฟล์แล้วก็ position นะครับ ตัวนี้นะครับ อันแรกเลยก็จะมีไฟล์วิดีโอนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดูวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไปได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดูรูปก็กดได้จากตรงนี้เลย ถัดไปครับโหมด emergency นะครับ ก็จะเป็นภาพที่เป็น emergency ก็คือเมื่อมีการ G sensor นะครับ มีการกระแทกเกิดขึ้นนะครับ ตัวนั้นไฟล์วิดีโอนั้นจะอยู่ในโหมดของ emergency ทันทีนะครับ Speed point ครับ ก็มีให้ใช้นะครับ ว่าเราจะ point ไว้ speed ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ Delete speed point หมดแล้วครับในหัวข้อ File and Position นะครับ ในหัวข้อ Driving Safety นะครับ อันแรกครับเป็น แอล ดี ดับเบิลยู เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแจ้งเตือนในกรณีที่เราขับรถเกินความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และมีการเปลี่ยนเลนนะครับ ก็คือมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีนะครับ เอฟ ซี ดับเบิลยู เอส นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนในกรณีที่เราขับรถด้วยความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเราเว้นระยะห่างคันหน้านะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรขึ้นไปนะครับ เขาจะแจ้งเตือนทันทีว่าเราอยู่ใกล้เกินไปนะครับ หัวข้อถัดไปครับ Front Vehicle Go นะครับ ตัวนี้ก็คือในกรณีที่รถจอดติดอยู่ แล้วคันหน้าขยับออกไปแล้ว แล้วภายใน ยี่สิบ วิเนี่ยเรายังไม่ขยับรถตามไปนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีครับ Speed Cam Alert ก็มีให้ใช้นะครับ Speed Limit Alert นะครับ ตัวนี้ก็มีให้ใช้เหมือนกัน Headlight Warning ครับ ตัวนี้เนี่ยในกรณีที่เราเข้าถึงโหมดตอนกลางคืนแล้ว เราไม่ยอมเปิดไฟหน้านะครับ ในกรณีที่เราลืมนะครับ ก็ตัวนี้จะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีนะครับ บอกว่าไฟหน้าเรายังไม่ได้เปิด หัวข้อถัดไปเป็น Driver Fatigue Alert นะครับ ก็คือโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนกันว่าคนขับเนี่ยครับจะหลับ ก็คือว่าเมื่อเราขับรถไปได้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมันจะแจ้งเตือนหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเขาจะแจ้งเตือนเราตลอดทุกครึ่งชั่วโมงนะครับว่าอย่าให้เราหลับนะ Motion Detection ครับก็มีให้ใช้นะครับ หัวข้อ Collision Detection นะครับ ก็คือในหัวข้อนี้ก็คือเมื่อมีการกระแทกนะครับหรือสั่นไหวนะครับของตัวกล้องนะครับ มีการกระแทกแรงๆเกิดขึ้นนะครับ ไฟล์วิดีโอนั้นนะครับจะเข้าไปอยู่ใน Emergency Record เลยทันทีนะครับ เพื่อกันโดนลบนะครับ ทางด้านขวาอีกครับก็จะเป็น เอ ซี ซี slash ดี อี ซี นะครับ หัวข้อฟังก์ชันนี้ก็คือว่าป้องกันนะครับ จะแจ้งเตือนเมื่อเราเร่งไปด้วยความเร็วสูงเกินไปนะครับ หรือเบรกกระทันหันเบรกแรงเกินไปนะครับ ก็จะมี alert ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ หมดแล้วครับในหัวข้อ Driving Safety ครับ หัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นหัวข้อ Record นะครับ ตัวนี้ Resolution สามารถปรับอะไรได้บ้างเข้าไปดูกันครับ ตรงนี้นะครับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็มี หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรม per sec ครับ แล้วก็มี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ สามสิบ เฟรม per sec หมดแล้วนะครับ อี วี ครับ ในกรณีที่เราต้องการแสงสว่างมากขึ้นหรือแสงน้อยนะครับ สามารถปรับลดได้จากตรงนี้เลยนะครับ หัวข้อถัดไปครับเป็น Video Duration นะครับ ตัวนี้นะครับก็ในหนึ่งไฟล์นะครับที่เราต้องการอัดนะครับ จะให้เป็นไฟล์ทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ก็เลือกได้ สาม หรือ ห้า นาทีนะครับ Automatic Record ครับ ตัวนี้ตั้งเป็น auto ไว้อยู่ ก็คือเมื่อเราบิดกุญแจ on ปั๊บนะครับ ก็จะทำการอัดทันที Voice Record ครับว่าเราต้องการจะอัดเสียงด้วยหรือเปล่านะครับ Time Stamp นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการ stamp เวลาลงด้านล่างของไฟล์วิดีโอนั้นเลยนะครับ โหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ ครับ ก็คือเป็นโหมดที่เวลาเจอแสงจ้ากับเจอแสงมืดนะครับ ให้เขาทำการ process ให้ว่าได้ไฟล์ภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Standby ของตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากโหมดทางขวามือกันเลยดีกว่า ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ ตัวนี้นะครับพอเข้ามาเขาก็จะแบ่งหน้าจอเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ส่วนทางซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นความเร็วที่เราขับขี่อยู่ในขณะนี้นะครับ ขวาบนครับก็จะเป็นโหมดเข็มทิศนะครับ ก็เขาจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางที่เราขับไปอยู่นะครับ มุ่งไปทางหน้าทิศไหนอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายล่างครับก็จะเป็นเวลานะครับ ทางขวามือครับก็เป็น emergency mode นะครับ ก็คือเมื่อเข้า emergency mode ตัวนี้ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ทางด้านขวามือทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ ก็คือในการกรณีที่เราต้องการเป็น manual ในการกดอัดเองนะครับ ก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยครับ พอกดไปก็จะเริ่มอัดทันทีครับ เวลาก็จะขึ้นขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกดอัดแล้วนะครับ ขณะที่เราขับอยู่นะครับ ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ตัวนี้ เวลาต้องการถ่ายรูปกดถ่ายรูปได้เลยครับ เขาก็จะ capture ภาพมาเป็นไฟล์รูปภาพเลยนะครับ ตรงนี้ครับโหมด Emergency นะครับ ในกรณีที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ต้องการให้เครื่องตัวนี้นะครับ บันทึกเหตุการณ์ไว้นะครับ อยู่ใน Emergency นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ไฟล์นี้ก็จะเข้าสู่ในโหมด Emergency ทันทีนะครับ หัวข้อทางซ้ายครับก็จะเป็น Speed Cam Alert นะครับ ตรงนี้ก็คือในกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับ แล้วเรารู้ว่าเส้นนี้นะครับจำกัดความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เราก็กดไว้เลยครับ เวลาเราขับถึง หนึ่งร้อย เราก็กดไปเลยครับว่าห้ามเกินตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้กดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจับ จี พี เอส ได้ครับ ทางด้านด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นปุ่มเมนูแล้วนะครับ ก็คือจะเข้าในหัวข้อเมนูทันทีครับ หลังจากที่เราทดลองเล่นกันแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทดสอบของจริงกันดีกว่าครับว่าคุณภาพไฟล์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบนะครับแอปพลิเคชันจากทาง HP นะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า HP PixyCam นะครับ ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเจ้าตัว Cam Camcorder ตัวนี้เลยนะครับ กด Wi-Fi ครับ Open ตอนนี้โทรศัพท์เราก็จะทำการเชื่อมต่อเข้ากับ camcorder ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มุมมองกล้องนะครับ นี่คุณอิงก็นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เราสามารถเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราสามารถกดอัดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการกดอัดนะครับ กดอัดได้เลย นี่นะครับ เท่านี้ก็จะกดอัดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หรือเราต้องการดูไฟล์วิดีโอครับ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟล์วิดีโอให้เราดูเลยนะครับ หัวข้อ Setting ก็มีให้ใช้นะครับ ตรงนี้ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเปิดปิดฟังก์ชันไหนบ้างนะครับ ก็เหมือนกับในตัวกล้องเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะทำงานสะดวกกว่านะฮะ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ การ setting ก็สามารถทำได้จากตรงนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น video duration นะครับ ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับ ไมโครโฟนก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้เราอัดอยู่ในโหมด เอช ดี นะครับ ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับแอปพลิเคชันก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ก็เพียงแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากทาง HP มานะครับ แล้วก็ใช้งานได้จากมือถือของท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาทดสอบกล้องดูนะฮะเราอยู่ที่ลานจอดรถนะฮะแล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นมีที่ที่มีแสงเยอะแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ากล้องตัวนี้นะฮะจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เจ้าตัว HP ตัวนี้ทำได้นะครับ ก็คือมันจะมี speed ขึ้นนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเลยนะครับ มันจะใช้ จี พี เอส ในการจับความเร็วนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ compass หรือว่าเข็มทิศนั่นเองนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศไหนอยู่นะครับ ในกรณีนะครับที่เราขับรถอยู่แล้วเราต้องการจะเก็บภาพนิ่งด้วยนะครับ หรือว่า capture ภาพนั้นนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูแล้วก็จะเอารูปขึ้นตรงวิดีโอให้นะครับ นี่ครับ ผมกดถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมทดลองใช้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะฮะ ตอนที่เราอยู่แสงเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนเวลาเที่ยงเที่ยงพอดีครับเที่ยงบ่ายหนึ่งนะฮะก็ เวลาเรามองกล้องเนี่ยฮะบางกล้องบางตัวเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเรามองเห็นหน้าจอตัวนี้มอนิเตอร์ชัดมากนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็หมดค่าน้ำมันไปเยอะเลยนะครับ ขับไปนู่นไปนี่เล่นเลยนะฮะก็อย่างที่พูดไปนะครับว่าตัวกล้อง camcorder นะครับตัวนี้จากทาง HP นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่กำลังมองหากล้องอยู่ ผมอยากแนะนำให้ใช้ของที่มีคุณภาพดีๆนะครับไม่ใช่กล้องจีนธรรมดานะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบจากที่ผมลองจับเล่นดูนะครับ งานประกอบดีมากครับ และแน่นอนครับที่ตัว HP นะครับทำได้ดีกว่ากล้องจีนทั่วๆไปคือในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์นะครับของจีนเวลาเราใช้ใช้ไปนะครับอาจจะเกิดภาพมัวได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี จี พี เอส นะครับที่มี built-in มาในตัวเลยนะครับแล้วก็ยังมี G-Sensor นะครับซึ่งหลายๆกล้องที่เป็นกล้องจีนนะครับก็ยังไม่มีมาให้ใช้นะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีให้อย่างครบครันนะครับถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับ Car Camcorder นะครับคนที่สนใจตัวนี้นะครับราคาเขาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ Spa Office Supply มากครับที่ส่งเจ้าตัว HP F แปดร้อย X ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน พบกันใหม่เทปหน้าที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ